สิไปต่อหรือสิพอสำนี้เว้ามาติ เฝ้าตัดสินใจ พอแล้วเราเนี่ยจะซื้อ iPhone 13 หรือรอ iPhone 14 ดี และซึ่งปีหน้า iPhone 14 ก็ต้องออกมาอีกใช่ไหมฮะ นั้นหลายคนเนี่ยกำลังคิดว่าจะไปต่อหรือสิพอสำนี้ดี การตัดสินใจครั้งนี้ฮะ เราก็ต้องมาดูกันก่อนสิว่า iPhone 13 Series น่ะ มันมีอะไรดีบ้าง ไปดูสิ่งแรกเลยกันก่อนก็คือเรื่องของ iPhone 13 เนี่ยมีติ่งครับ มีหน่อยที่เล็กลงกว่าเดิม แต่มันก็เป็นติ่งเหมือนเดิม ซึ่งก่อนหน้านี้เคยมีข่าวว่า iPhone 13 เนี่ยอาจจะมาพร้อมกับจอเจาะรู แต่มันก็มากับจอติ่งเหมือนเดิมแต่มันเล็กลง ดังนั้นก็มีโอกาสไหมฮะที่ iPhone 14 เนี่ยจะเป็นจอแบบเจาะรูอย่างแท้จริง สิ่งที่ 2 คือเรื่องของหน้าจอแบบ ProMotion ที่รองรับอัตราค่า refresh rate สูงสุดที่ 120 เฮิรตซ์ซึ่งช่วยการใช้งานเนี่ยลื่นไหลมากขึ้น โดยจะมีการปรับอัตราค่า refresh rate เนี่ยโดยอัตโนมัติตั้งแต่ 10 ถึง 120 เฮิรตซ์นี่คือสิ่งใหม่ที่เพิ่มมาใน iPhone 13 ดังนั้น iPhone 14 ก็มีเหมือนเดิมแน่นอนนะครับ ต่อมาคือเรื่องของชิปเซต แน่นอนว่าชิปเซต Apple A15 Bionic รุ่นใหม่ล่าสุดบนเทคโนโลยีระดับ 5 นาโนเมตรนะที่มีประสิทธิภาพที่เขาบอกว่าดีกว่าตัวก่อนถึง 20%พร้อม CPU แบบ 6 แกน จับคู่กับ GPU แบบ 4 แกน ซึ่งทาง Apple เนี่ยก็บอกว่าเป็นชิปเซตที่มีกราฟิกแรงที่สุดในอุตสาหกรรมสมาร์ทโฟนตอนนี้iPhone 14 เนี่ยอาจจะมาพร้อมกับ A16 Bionic ที่มาพร้อมกับเทคโนโลยี 3 นาโนเมตรก็เป็นได้นะจริงๆ เพราะว่า iPhone ทุกรุ่นเนี่ยก็จะมีการเปลี่ยน CPU ทุกรุ่นอยู่แล้วนะครับซึ่ง iPhone 14 ก็อาจจะเปลี่ยนเป็น A16 Bionic 3 นาโนเมตรด้วยเช่นกัน แล้วก็ iPhone 13 Series นะฮะทุกรุ่นเนี่ยมาพร้อมกับการสั่นแบบ Sensor Shift นะที่มันถูกใช้บน 12 Pro Max เป็นรุ่นแรกนะครับแล้วก็ตัว iPhone 13 เนี่ยก็ได้ใช้ทุกรุ่นเลย มันจะช่วยในการถ่ายภาพในแสงน้อยที่เป็นมันจะถ่ายได้อย่างคมชัดรวมถึงการถ่ายวิดีโอที่นิ่งยิ่งกว่าเดิมเพราะโหมดถ่ายวิดีโอแบบ Cinematic Mode นะครับที่ iPhone 13 Series ค่อนข้างจะชูจุดเด่นด้านนี้มากก็คือและถ่ายวิดีโอเนี่ยมันเหมือนกับถ่ายหนัง cinema เลยมีการเลือกจุดหน้าชัดหลังเบลอหน้าเบลอหลังชัดได้ดี อันนี้คือสิ่งหนึ่งที่เพิ่มมาใน iPhone 13 และก็จะถูกถ่ายทอดไปยัง iPhone 14 นะครับ 5 iPhone 13 Series นะครับทุกรุ่นเนี่ยมาพร้อมกับฟีเจอร์ถ่ายภาพ Portrait แบบใหม่ที่ชื่อ Photography Style ที่สามารถตั้งค่าต่างๆ ก่อนการถ่ายภาพได้อย่างครบถ้วน ไม่ว่าจะเป็นการปรับสีผิว การปรับคอนทราสต์หรือการปรับอุณหภูมิสีได้นะครับ แล้วก็ iPhone 13 Series เนี่ยเป็นรุ่นแรกเลยที่มีการเพิ่มความจุสูงสุดที่1 เทราไบต์เป็นครั้งแรกอันนี้ก็เหมาะสำหรับคนที่เก็บอะไรเยอะๆ แต่ถามว่ามันเยอะไหมมันก็เยอะจริงๆแหละ มีสีใหม่ iPhone 13 และ 13 mini เนี่ยมีตัวสีชมพูเพิ่มมาให้นะครับ อย่างที่ทุกคนเห็นแล้วก็ใฝ่ฝัน ซึ่งผมไปเห็นแล้วผมก็ยังชอบเลยนะ ตัวสีชมพูมันสวยมากๆ ส่วน iPhone 13 Pro และก็ 13 Pro Max ก็มีการเพิ่มในส่วนของสีฟ้า Sierra Blue เพิ่มมาใหม่นะครับ แล้วถามว่า iPhone 13 มันน่าซื้อหรือเปล่า สำหรับคำว่าน่าซื้อนั้นมันก็แล้วแต่คนด้วยนะเพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณใช้ iPhone 12 อยู่ ผมก็รู้สึกว่าถ้าเป็นผมผมก็ยังไม่อยากจะซื้อนะ เพราะว่าอาจเป็นไปได้ไหมที่ iPhone 14 เนี่ยอาจจะมีสิ่งใหม่ๆเพิ่มมาอีก อย่างเช่น Type C จอเจาะรูไหมอะไรประมาณนั้นเนาะแล้วก็ดีไซน์เนี่ยมันก็ไม่ได้แตกต่างจากตัว iPhone 12 มาก ดังนั้นนะครับยังไม่ต้องอัปเกรดมาก็ได้นะสำหรับคนที่ใช้ iPhone 11 หรือว่า 12 อยู่ เนื่องจากดีไซน์เครื่องเนี่ยโดยรวมก็ยังเหมือนเดิมเนาะแล้วก็ฟีเจอร์ส่วนใหญ่ยังไม่ได้เปลี่ยนไปมาก นอกจากตัวชิปเซ็ตแล้วก็ขนาดแบตเตอรี่ที่มันดีขึ้น ซึ่งสำหรับ iPhone 11 นะที่ใช้ชิป A13 Bionic ก็ยัง มีประสิทธิภาพที่มันดีอยู่ครับ มันก็ยังเล่นเกมได้ดีอยู่ทำแรงอยู่ว่างั้นเถอะ มันก็ยังดีอยู่อ่ะ มันก็ยังเพียงพอกับการใช้งานในปัจจุบันอยู่นะครับ แต่ว่า ถ้าเกิดคุณอยากใช้ 5G ด้วยก็แนะนำให้อัปเกรดมาเป็น iPhone 13 เลยก็ได้นะครับ แต่ถ้าหากว่ามีงบจำกัดหน่อยก็เลือกเป็น iPhone 12 ก็ได้นะครับผม ถามว่า iPhone 13 ซีรีส์มันน่าซื้อสำหรับใคร ก็น่าจะเป็นคนที่ใช้ iPhone รุ่นก่อนหน้านี้ประมาณ 4-5 รุ่นก็คือพวก iPhone X ลงไปอะไรเงี้ยเนาะ เพราะว่าดีไซน์มันมีการปรับเปลี่ยนใหม่ตั้งแต่ iPhone X ขึ้นมาเลยนะครับ iPhone X XS XR อะไรเงี้ย พอเป็น iPhone 11 ปุ๊บ มันก็เปลี่ยนเป็นดีไซน์นี้ ดีไซน์ใหม่เลยนะครับ รวมถึงฮาร์ดแวร์ที่ดีขึ้น จนไปถึงการระยะในการอัปเกรดซอฟต์แวร์ที่ปกติแล้วทาง Apple เนี่ยจะปล่อยอัปเดต iOS เวอร์ชันใหม่ ให้นานประมาณ 5-6 ปีอะทุกวันนี้ใครใช้ iPhone 7 ซอฟต์แวร์ก็ยังใหม่อยู่นะครับ <laughs> นี่แหละคือข้อดีของ iPhone นะครับ สรุปนะประมาณว่า iPhone 13 เนี่ยน่าซื้อ ถ้าหากว่าคุณเนี่ยใช้ iPhone X Series ลงไปนะครับ iPhone 11 ก็ได้นะ แต่สำหรับท่านที่ใช้ iPhone 11 หรือว่า iPhone 12 Series เนี่ย ผมว่านะ อดใจรอสักนิดหนึ่งนะครับ รอไปอัปเกรดเป็น iPhone 14 เลย น่าจะเป็นสิ่งที่น่าสนใจกว่า เพราะว่ามีแนวโน้มมาก ๆ ที่ iPhone 14 นะจะมาพร้อมกับ Type C แล้วก็จอเจาะรูเนาะ อันนี้เป็นสิ่งที่ผมรู้สึกว่า เฮ้ย มันน่าสนใจมาก ๆ เลยนะครับ แล้วก็ iPhone 14 เนี่ย อาจจะได้ใช้ในส่วนของการ Touch ID รวมถึงชิปเซตใหม่อย่าง A16 Bionic ที่ผลิตบนสถาปัตยกรรม 3 นาโนเมตรนะฮะ มันก็มีประมาณนี้แหละครับท่านผู้ชมครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กับผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปสำหรับวันนี้ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ ขอบคุณข้อมูลจาก Thai Mobile Content ด้วยนะจ๊ะ ขอบคุณครับ